สวัสดีค่ะ วันนี้เข้าครัวกับป้าส้มจะพาทำเมนูอาหารเหนือนะคะ อีกเมนูหนึ่งที่อร่อยมากๆค่ะเพื่อนๆ <coughs> จะทำแกงแคปลาดุกย่างนะคะ พอดีรถกับข้าวเห็นเขาเอาปลาดุกมาเป็นตัวป้าส้มก็เลยซื้อนะคะ ซื้อปลาดุกแบบเป็นตัวที่เขาไม่หั่นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปทาล้างทำความสะอาด เราก็จะย่างไฟก่อนนะคะ แต่ไม่ได้ย่างให้สุกค่ะ ย่างก็ประมาณ แค่หนังเขาเกรียมที่ไม่ให้มีเมือกนะคะ เพื่อความหอมในการจะมาทำแกงค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีผักแกงแคของป้าส้มเองนะคะ ที่สวนป้าส้มเองนะคะ ผักรวมๆค่ะ มีต้นคูนนะคะ ผัก ใบชะพลูค่ะ แล้วก็ผักหอมแย้นะคะ ในสวนเองค่ะ แล้วก็ยอดบวบพันดูใบของป้าส้มนะคะ พันดูใบดูยอดนะคะ มี <coughs> มะเขือพวงค่ะ มะเขือกรอบนะคะ อันนี้ผักที่สวนของป้าส้มปลูกเองนะคะ แล้วก็ตรงนี้อีกนิดหนึ่งค่ะ ตรงนี้ผักที่ซื้อนะคะ ชะอมค่ะ แล้วก็ดอกแคนะคะ ต้นหอมผักชีค่ะ อันนี้คือที่จะเอามาแกงรวมกันนะคะ ใน น้ำพริกแกงแคนะคะ ก็ ง่ายๆค่ะ ไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะ มีรากผักชีค่ะ พริกแห้งนะคะ ตะไคร้ข่านะคะ ใบมะกรูดค่ะ มะแขว่นนะคะ ขาดไม่ได้เลย มะแขว่นนะคะ นิดหน่อยค่ะ มะแขว่นใหม่ๆเนาะ แล้วก็มี กระเทียมไทยค่ะ แล้วก็หอมแดงนะคะ ใบมะกรูด เดี๋ยวเราจะโขลกรวมกันค่ะ ปรุงนะคะ ไม่มีอะไรยุ่งยากเลย ผงนัว รสดี น้ำปลากะปินะคะ แล้วก็เกลือ เกลือนี่จะโขลกใส่พริกแกงค่ะ อ๋อ แล้วก็มีอีกอย่างค่ะ ลืมบอกเพื่อนๆไป มีมะขวงนะคะ มะขวงไม่ใช่มะแข่นนะคะ ที่พะเยาเขาจะเอามากินกับแกงหน่อไม้หรืออะไรเงี้ย มันจะออกช่วงเดือนนี้แหละค่ะ ช่วงเดือนเนี้ย ป้าส้มไปเจอก็จะซื้อมาแล้วก็จะแช่แข็งไว้นะนี่ของ2ปีที่แล้วแล้วค่ะ ก็ยังหอมแล้วก็ยังกินได้อยู่นะคะ แล้วก็อร่อยมากด้วยนะคะ มะขวงนี้เราจะกินกับแกงแคแล้วโรยใส่ในแกงแค เวลาเราโขลกเข้าใส่มันก็จะหอมๆค่ะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำกันเลย ก็เครื่องเทศทุกอย่างของเราเดี๋ยวเราจะไปโขลกรวมกันนะคะ ปลาดุกนี้ป้าส้มก็จะทำการย่างนะคะ ย่างกับเตาแก๊สนี่แหละ แล้วก็เราก็จะเอามาแกงนะคะ ไม่ได้ย่างให้สุกนะคะเพื่อนๆ ย่างแค่ให้พอหอมๆ เสร็จแล้วก็จะไปหั่นนะคะ เราจะทำการผัดพริกแกงนะคะ ใส่เลยค่ะปลา เดี๋ยวเตรียมน้ำล้างครกนะ น้ำล้างครก บางคนเขาก็ไม่ผัดนะคะ แต่ปลาส้มต้องการผัดค่ะ เสร็จแล้วเราแกงพอน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะเทปลาใส่เลย ปลาย่างนะคะ โอ้ย จับ พอใส่ปลาลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสค่ะ เราจะไม่คนนะคะ ปรุงรสเลยเนาะ ปรุงรสใส่รสดีลงไปนะคะ ใส่น้ำปลาลงไป เอา เสร็จแล้วเราก็จะใส่ผักสุกยากนะคะ พวกคูนพวกนี้ลงไปนะคะ ไม่ต้องรีบป่ะ ไม่ต้องเอามือเข้าไปใกล้ขนาดนั้นก็ได้ อันนี้ก็แกงมาได้สักพักแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าส้มขอชิมน้ำก่อนนะคะ ก็ปรุงรสตามเราชอบเลยเนาะ ทีนี้เราจะใส่ผักแล้วค่ะ ใส่ดอกแคลงไป ผักกระเดา ใส่ลงไปเลย ผักแคนะคะ ใส่ผักทุกอย่างนะคะ แกงแคก็คือใส่ผักทุกอย่างนะคะ พริกกระโคน อันนี้เดี๋ยวแกงมาได้สักพักแล้วนะคะเพื่อนๆ ก่อนจะยกลงเราก็จะใส่ชะอมกับผักหอมแย้ลงไปนะคะ พอผักเราสุกแล้ว ผักหอมแย้มันเหมือนเยอะนะคะ แต่ไม่เยอะค่ะ เดี๋ยวมันก็ยุบนะ แล้วก็ใส่ปลาพวงลงไปด้วย มะขวงสดมาโรยเป็นลูกโดดนะคะ เดี๋ยวป้าส้มขอคลุกเคล้าก่อน ตอนนี้ป้าส้มก็แกงแคเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้ว เดี๋ยวไปดูตอนป้าส้มจัดจานนะคะ ปิดแก๊สเลยค่ะ เดี๋ยวผักมันจะสุกเกินไปไม่อร่อยนะคะ เดี๋ยวไปดูตอนป้าส้มจัดจาน ตอนนี้แกงแคปลาดุกย่างของป้าส้มก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ น่าทานไหมคะ เป็นเมนูอาหารเหนือง่ายๆนะคะ แต่อร่อยแน่นอนค่ะ เก็บผักในสวนเราเองนะคะ คำว่าแคของคนเหนือก็คือการแกงผักหลายๆอย่างรวมกันนะคะ จะแกงแคกบแคไก่หรือแคปลาดุกก็ได้ แต่ว่าก่อนจะมาแกงเราก็ต้องเอาเนื้อสัตว์ที่เราจะมาแกงต้องไปย่างไฟให้หอมก่อนนะคะ เมนูเด็ดอีกเมนูหนึ่ง เพื่อนๆลองทำตามดูนะคะ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะเข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ ทานข้าวด้วยกันกับป้าส้มนะคะ